สวัสดีค่ะทุกคนอ่านี่คืออะไรเอ่ยรักจังเด็ดกะเพรามันตั้งหนึ่งตะกร้าค่ะทุกคนที่บ้านมีกะเพรา ไม่ได้ปลูกเองนะคะแต่ว่าเขาเกิดเองค่ะทุกคนอยู่ตรงข้างๆบ้านตรงนี้เองตรงระเบียงที่นั่งกินข้าวต้นใหญ่งามมากค่ะทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะสวยงามไหมคะเขาออกดอกแล้วด้วยจริงๆกะเพราเนี่ยต้องเด็ดเขาเวลาเขาออกดอกนะไม่งั้นเขาก็จะแก่จะแก่แล้วก็โทรมค่ะทุกคนต้องขยันเด็ดยอดเขายิ่งแตกนะคะแต่เผอิญว่า <laughs> รักจังไม่อยู่บ้านรักจังไปกทมนะคะ หนึ่งเดือนแล้วค่ะทุกคนไปออกงานแสดงสินค้าเขาก็เลยเติบโตโดยที่ไม่มีใครเหลียวแลนั่นเอง <laughs> ตอนนี้วันนี้รักจังกลับมาที่บ้านสวนหนึ่งวันค่ะทุกคนและตอนนี้กำลังจะทำกับข้าวกินจริงๆว่าจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วแหละช่วงเย็นแต่พอดีว่าทำภารกิจล่าช้าไปก็เลยขอนอนหนึ่งคืนแล้วก็จะกลับกระบินช่วงช่วงรุ่งเอ้ยไม่ใช่จะกลับกทม ชักงง <laughs> จะกลับบ้านกรุงเทพช่วงรุ่งสางนะคะแล้วก็ไปสายเอาไปถึงที่กรุงเทพช่วงสายๆกันแล้วกันเนาะวันนี้รักจังก็เลยจะมาเด็ดใบกะเพราลูกชายจะทำกับข้าวให้กินค่ะเชฟแชมป์ค่ะทุกคนอ่าเชฟแชมป์จะทำกับข้าวให้กินโดยการผัดกะเพรามาลื้อของในตู้เย็นว่ามีอะไรบ้างปรากฏว่ามีของแช่ฟรีซเอาไว้มีปลามีหอยลายมีหมูสับแล้วก็มีกุ้งอ่าตอนนี้คือลูกชายจะผัดกะเพรารวมมิตรนะคะแล้วจังก็จะมาเด็ดกะเพรา น้องแชมป์เอาดอกด้วยไหมลูก
แล้วแต่จะใส่วะล่ะ
มันก็หอมดีเนาะ
เอออยากกินก็ใส่
อ่า ใส่ดอกไปด้วยก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าดอกเขาก็หอมเนี่ยค่ะก็จะเด็ดกะเพราค่ะตอนนี้เชฟแชมป์รออยู่นะคะคุณแม่ก็มัวแต่ล่าช้าเดี๋ยวจะเด็ดให้ค่ะทุกคนดูสิคะใบเขียวงามเราไม่ได้ปลูกเองแต่เขาเกิดเองเนี่ยงามมากๆเลยเพราะว่าตรงนี้นะคะมีปุ๋ยธรรมชาติ
นะ
<laughs> ปุ๋ยคือคงจะเป็นน้องไก่แล้วค่ะมูลน้องไก่เขาก็เดินไปเดินมาหากินแถวนี้เนาะเขาก็ขับถ่ายลงไปทำให้ เป็นปุ๋ย แก๊สหมดหรือเปล่าลูก แก๊สหมดหรือเปล่าคะ โอเคไม่ใช่ <laughs> เห็นลูกเปิดแก๊สทุกคนอาจจะมีได้ยินเสียงนู่นค่ะท้ายสวนเปิดเพลง <laughs> แต่เป็นเพลงที่ไม่รู้จะติดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรนี่แหละค่ะเป็นอุปสรรคของ creator นะคะถ้าเกิดเจอสิ่งแวดล้อมที่เอ่อมันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเรา เราก็ต้อง ทำใจค่ะทุกคนทำใจแต่ว่าถ้าเกิดติดขัดอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยแก้ไขคลิปไปเนาะตอนนี้ก็ขอทำคลิปสดๆไปเลยนี่ค่ะทุกคนดอก ดูสิ เพลงก็ดังเหลือเกินนะคะทุกคน เป็นอะไรที่อืม แบบนี้แหละค่ะ ใบใหญ่มากค่ะทุกคนกะเพราหอมมากเลย ว้าวหอมจังเลยกะเพรา ธรรมชาติค่ะสวยงามที่สุดเลยแต่ใบก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพียงแต่ว่ายอดเขางามค่ะทุกคน นี่แล้วจังก็จะเด็ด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 ได้เยอะเลยค่ะ อาจจะไม่หมดนะคะเพราะว่ามันเยอะมากแต่ละจังตัดออกมาเพื่อที่จะเป็นการ ตัดแต่งเขาไปในตัวเพื่อที่จะให้เขา ออกยอดใหม่ค่ะทุกคนยิ่งตัดยิ่งงามเขาบอกนะคะกะเพราลูกชายก็ลงมือลงกระทะไปแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอเด็ดกะเพราก่อนนะคะ กะเพรากะเพรากะเพรา